FC ค่ะมาดูกันเลยค่ะ คำพันธุ์ที่อ่อมไก่ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ อ่อมไก่ คั่วพริกกระเทียมข่าตะไคร้ที่เราโขลกหยาบๆไว้ ผัดเลยค่ะ นี่ค่ะลงไปคั่วกับพริกกระเทียมข่าตะไคร้ค่ะ ให้หอมๆนี่ค่ะ FC ค่ะ คั่วให้หอมๆ ขออภัยค่ะ ใส่ข่าตะไคร้เพิ่มลงไปค่ะ อ่อมไก่สมุนไพรค่ะ FC ค่ะ ใส่ข่าตะไคร้ลงไป เปิดไฟแรงได้เลยค่ะ นี่ค่ะ คั่วให้ไก่สุกประมาณ 90% เมนูอ่อมนะคะ เมนูอ่อมเมนูอ่อม อ่อมไก่ใส่ อ่อมไก่สมุนไพรค่ะพี่น้องใส่บวบ เมนูอ่อมเนี่ยต้องน้ำปลาร้า2 ทัพพี 3 ทัพพี 4 ทัพพีค่ะ ตามด้วยน้ำล้างครก น้ำล้างครกใส่ลงไปเลยจ้า โอ้โหหอม หอมเครื่องเทศหอมสมุนไพร ใส่ชูรสลงไป น้ำตาลค่ะ ตัดรส ใส่เกลือลงไป1ช้อนชานะคะ FC ค่ะนี่ค่ะ ให้เครื่องปรุง ซึมเข้าไปในไก่ ซึมเข้าไปเนื้อไก่ก่อน เดี๋ยวเราค่อยเติมน้ำทีหลังนะคะ อ่อมไก่สมุนไพร <coughs> ขออภัยค่ะ ไก่สุกประมาณ 90% แล้วใส่บวบลงไปค่ะ อ่อมไก่ใส่บวบแล้วค่ะมื้อนี้ บวบ หลายหน่วยเลยค่ะ บวบน้องเตือนใจค่ะ โอ้ นี่ค่ะ FC ค่ะบวบคงพัน อ่อมไก่ใส่บวบ เดี๋ยวเราค่อยเติมน้ำ ลงไปสัก500 มิลลิลิตร นี่ค่ะ FC ค่ะ อร่อยแน่นอนค่ะ ใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่น้ำลงไป1 ลิตรนะคะ ใส่ลงไป1 ลิตร เดี๋ยวน้ำบวบก็ออกมาค่ะ นี่ค่ะ FC ค่ะ ก็จะเป็นน้ำคลุกคลิกน้ำคลุกคลิก อ่อมไก่ใส่บวบด้วยค่ะพี่น้องโอ้แซ่บ อร่อยนัวแน่นอนเลยค่ะ อุดมไปด้วยเครื่องเทศ อ่อมไก่อ่อมไก่ เปิดไฟ แรงๆเลยค่ะ FC ค่ะ ช่วงนี้เราเปิดไฟแรงๆได้เลย นี่ค่ะ โอ้ อ่อมไก่พี่น้อง หอมสมุนไพรเครื่องเทศค่ะอ่อมไก่ใส่บวบ แซ่บๆแล้วค่ะพี่น้องเด้อ เรามีผลผลิตทางการเกษตรอะไรแล้วก็นำมา นี่ค่ะนำมาทำกับข้าว อร่อยอร่อยจ้า อร่อยอร่อยจ้า ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ โอ้โห FC ค่ะดูค่ะ โอ้อ่อมไก่คมพัน เดือดดีมากๆเลยค่ะนี่ค่ะ ป้าดพี่น้องเบิ้งเป็นตาแซ่บ สุดยอดเลยค่ะอ่อมไก่ใส่บวบค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ โอ้อ่อมไก่สมุนไพรค่ะ แซ่บๆเลยค่ะพี่น้องเด้อนี่ค่ะ มากินน้ำกันเด้อค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ใส่พริกลูกโดดลงไป ให้สวยๆงามๆเลยค่ะ อ่อมไก่อ่อมไก่ สุกแล้วค่ะ FC ค่ะ เดี๋ยวบวบจะยุบมาก สุกแล้วค่ะ บวบสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวพุ่มพันตักรีวิวให้ดูนะคะ ปิดไฟค่ะ ปิดไฟแล้วจ้า นี่ค่ะ ปิดไฟแล้ววันนี้จะรีวิวในหม้อให้ FC ดูเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้พี่น้องเบิ้ง โอ้หม้อใหญ่เลยค่ะ นี่ค่ะอ่อมไก่ใส่บวบด้วยค่ะพี่น้องนี่ค่ะแซ่บแซ่บ มาทานด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ อร่อยสุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะอ่อมไก่สมุนไพรค่ะ วันนี้ค่ะ ใส่บวบ นี่ค่ะ FC ค่ะแซ่บๆนำกันเลยค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ร้อนโอ้โหนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ FC ค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ FC ค่ะ อ่อมไก่ใส่บวบแซ่บๆค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยจ้า นี่ค่ะแซ่บๆนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้ออ่อมไก่ใส่บวบค่ะ นี่ค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะ เดี๋ยวคำพันธ์ตักแต่ถ้วยรีวิวให้ดูนะคะ FC ค่ะ ใส่ผักลงไปค่ะ นี่ค่ะ ใส่ผักลงไปหอมๆค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ผักชีหอมใส่ลงไปเลยจ้า โอ้โห พี่น้อง แซ่บๆเลยค่ะ FC ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะอ่อมไก่สมุนไพรใส่บวบกับ FC ค่ะนี่ค่ะ อร่อยอร่อย สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องคำพันธ์ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ สู้ๆนะคะ FC ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ